รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime ถ้าพูดถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กับผบ.ออสที่เขาเรียกกันนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ต้องบอกว่ามวยถูกคู่จริงๆนะครับ คนหนึ่งเป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติ ระดับโค้ชมหาชน มีกระแสสังคมหนุนหลังเยอะ อีกคนหนึ่งนั้นก็เป็นนายกสมาคมฟุตบอล ที่ชนะเลือกตั้งด้วยเสียงทะลักทลายจริงๆ มวยคู่นี้ว่ากันว่าก็ปะทะกันมาหลายไฟล์แล้วนะฮะ ผลที่ออกมาเสมอไหนเสมอกัน แต่ไฟล์ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เริ่มรู้ผลแพ้ชนะ ใครเข้าทางใคร ไม่แน่ใจแล้วแต่มุมมองนะครับ เช้าๆของวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ผบ.ออสบอกว่า สิบ เมษายน จะเป็นวันที่สังคมจะได้รู้ว่านายกสมาคมจะตัดสินใจอย่างไรเรื่องโค้ชทีมชาติ ตกเย็นๆ โค้ชทีมชาติประกาศลาออกกลางโซเชียลมีเดีย หลายคนบอกว่าซิโก้แพ้ แต่หลายคนเช่นกันเขาบอกว่าดูเหมือนจะแพ้แต่ชนะ หลังจากนี้แรงกดดันทั้งหลายทั้งปวงจะถูกถ่ายไปที่ผบ.ออสเพียงคนเดียว นี่ก็คือประเด็นที่ทำให้ผมต้องยกทีมเผชิญหน้า มาขอเปิดใจผบ.ออสพบกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับ สวัสดีครับผบ.ครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
เรียกติดนะฮะผบ.
<laughs>
<laughs> เอากันอย่างนี้พูดสร้างเงื่อนไขให้ลาออก เพิ่งมาลาออกครั้งนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วนะครับเอ่อเรียนคุณดนัยว่าการอยู่การออกการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ของโค้ชผู้จัดการทีม
ครับ
แล้วก็นักเตะเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติของ
ครับ
วงการฟุตบอล
ครับ
หรือที่คนชอบเรียกว่าวิถีฟุตบอล
ครับ เป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ ที่เขามองกันมาโดยตลอดและตั้งแต่แรกนะครับว่าผบ.ออสกับซิโก้เนี่ยปลาคนละน้ำจะอย่างไรต้องมีวันแยกทาง ไม่ช้าก็เร็ว และยอมรับไหมครับว่าการลาออกครั้งนี้เป็นเพราะ ผบ.ให้สัมภาษณ์แบบขับไล่สายส่งเป็นใครก็ต้องออก
ถ้าพูดถึงว่าเป็นปลาคนละน้ำ
ครับ
หรือเป็นคนละพวก
ครับ
หรือว่าไม่อาจทำงานร่วมกันได้เนี่ย
ครับ
คงคงไม่ใช่นะครับอันนี้ต้อง
มันไม่ถึงขนาดนั้น
ผมไม่ไม่ไม่ยอมรับหรือผมปฏิเสธตรงนี้เลยว่ามันไม่ใช่เพราะว่า
โอเค
ตลอดมา การทำงานหรือทำหน้าที่ของคุณเกียรติศักดิ์เนี่ย
ครับ
ผมในฐานะนายกสมาคม
ครับ
ผมสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ไม่เคยแทรกแซงของเรื่องของคุณซิโก้แม้แต่น้อย
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่ผมพูดมาโดยตลอดว่า หน้าที่ของสมาคมหรือนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยผมจะทำหน้าที่แบบเต็มที่คือ
ครับ
กินอยู่หลับนอนเดินทาง
ครับ
ต้องสะดวกสบาย
ครับ
และแฮปปี้ทุกคน
ครับ
นั่นคือความรับผิดชอบของนายกสมาคมและก็สมาคมกีฬาฟุตบอล
ครับ
ส่วน ผลการแข่งขัน หรือในสนามเป็นความรับผิดชอบของโค้ช
ครับ
และนักเตะ
ครับ
แบ่งแยกกันชัดเจนนะครับ
ครับ
โค้ช จะตัดสินใจเลือกใครเป็นนัก
ครับ
เตะทีมชาติ
ครับ
ไม่เคยถาม
ครับ
ไม่เคยบอกให้เลือกคนนั้นคนนี้
ครับ
โค้ชจะใช้วิธีการเล่น เทคนิค จะเล่นแบบไหนไม่เคยถามแล้วก็ไม่เคยบอก
ครับ
เพราะว่าผมถือว่า
ครับ
ต่างคน ต้องมีหน้าที่ของตัวเองแบบชัดเจนนะครับตรงนี้
ครับ
แฟนบอลหรือพี่น้องประชาชนคนไทยต้องแยกแยะให้ชัดเจนครับ
ครับ โอเค นายกพูดอย่างนี้ก็ดีผลแพ้ชนะในสนามเป็นความรับผิดชอบของโค้ช การที่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้ว นายกสมาคมให้สัมภาษณ์หลายครั้งมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ว่า ไปแพ้ สามศูนย์ ไปแพ้ สี่ศูนย์ เจ็ด นัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้แค่แต้มเดียวตกรอบแน่ๆมันถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกันเสียที และที่สำคัญที่สุด การไปประกาศว่า สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นวันที่สังคมจะจะได้รู้การตัดสินใจของนายกสมาคมว่าจะตัดสินใจอย่างไรเรื่องโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ตรงนั้น อีกมุมหนึ่งก็คือการให้สัมภาษณ์ขับไล่โค้ชตรงๆหรือเปล่า
เอ่อ ถ้าคุณดนัยจำสิ่งที่เราเคยสัมภาษณ์หรือออกข่าวกันเนี่ย
ครับ
ผมไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมพูดบอกว่า
ครับ
เอ่อเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเราต้องมีการพัฒนา
ครับ
ให้ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนี่ย
ครับ
ก้าวหน้าไปกว่านี้ไหม
ครับ
ผมถามเสมอว่าเราพอใจภูมิใจกับการเป็นแชมป์อาเซียน เป็นแชมป์ซีเกม
ครับ
เราไม่คิดจะไป เป็นทีมระดับชั้นนำในเอเชียบ้างหรือ
ครับ
เราไม่คิด จะไปรอบสุดท้ายของบอลโลกมั่งหรือ
ครับ
ถ้าเราพอใจเท่าที่เป็นอยู่ เราไม่ต้องพัฒนาอะไรอีกแล้วเนี่ยผมเป็นนายกสมาคมเนี่ยง่ายมาก
ครับ
ก็ปล่อยปล่อย
โอเค
ปะเลยไป
พูดหลายครั้งละ
ใช่เพราะฉะนั้น
และก็พูดอย่างนี้
ผมอาสามาเป็นนายกสมาคมเนี่ย
ครับ
ผมรู้ว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยไปรอบสุดท้ายบอลโลกเพราะฉะนั้นการไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยถ้าเราลองผิดลองถูกหรือพยายามมาหลายๆครั้งแล้วไม่ผลสำเร็จ
ครับ
เราไม่หาหรือไม่คิดที่จะหาวิธีที่ดีกว่านี้มาต่อยอด
ครับ
เพื่อไปถึงจุดไปถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมพูดมาตลอดแต่ด้วยเหตุและผลอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมา
ครับ ครับ
เมื่อแฟนบอลยังโอเคอยู่หรือยอมรับกับสิ่งที่ผมพูดมาอยู่ผมก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้
ครับ
จนกระทั่งการแข่งขันรอบสุดท้ายบอลโลกผ่านไปเจ็ดแมตช์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองแมตช์สุดท้ายซึ่ง
ยับเยิน
ทีมฟุตบอลไทยพ่ายให้กับทีมซาอุในบ้าน
ครับ
สามต่อศูนย์
ครับ
ต่อจากนั้นไปพ่ายให้กับทีมชาติญี่ปุ่นที่ไซตามะ สี่ต่อศูนย์นะครับเอ่อในตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้หรือผลการแข่งขันเนี่ยตัวผมเองสมาคมเนี่ยถือว่าเป็นนายจ้าง
ครับ
จะต้องพูดกับคุณเกียรติศักดิ์หรือเรียกคุณเกียรติศักดิ์มาคุยหรือคุณเกียรติศักดิ์ก็ต้องรีบเข้ามาพบผมเพื่อรายงานผลการหรือผลงานที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
เพื่อที่เราจะได้หาทาง
ปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับเอ่อผมเจอคุณเกียรติศักดิ์ครั้งสุดท้ายก่อนเดินทางกลับจากญี่ปุ่นคุณเกียรติศักดิ์กำลังจะเดินไปให้สัมภาษณ์เพราะว่าเอ
ครับ ครับ ครับ
เอฟ ซี บอกว่าหลังการแข่งขันโค้ช
ต้องให้สัมภาษณ์
จะอ่า
ครับ
ผมก็ถามว่าคุณเกียรติศักดิ์ไปไหนเขาบอกว่ากำลังจะให้สัมภาษณ์ผมบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเลยเดี๋ยวคุยกันเมื่อลงเครื่องบินมาผมพบข้อความในข่าว
ครับ
ซึ่งมันกระทบผมหรือทำให้ผมต้องรู้สึกว่าเอาผมไปเป็นตัวประกันผมจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวผมเองเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทั้งแฟนบอลทั้งนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยก็จะเข้าใจผมผิดสิ่งที่คุณเกียรติศักดิ์พูดในคลิปก็คือถ้าจะปลดโค้ชหรือจะโละทีมชาติทั้งชุดเนี่ยก็แล้วแต่นายก
จะตัดสินใจ
ครับ โค้ช
ครับ
ปลดหรือเลือกผมใช่
ครับ
แต่การโละทีมชาติทั้งชุดเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ผมผมตั้งโค้ชมาคุณก็เป็นคน
ครับ
ไปเลือกทีมชาติเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆในทีมชาติเนี่ยมันต้องเกิดจากโค้ช
ครับ ครับ
ถ้า วันหน้า โค้ชเนี่ย ถ้าคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมชาติต่อแล้วไปเปลี่ยนตัวผู้เล่นทีมชาติ มันกลายเป็นผมลงไปเปลี่ยนผู้เล่นทีมชาติลงไปแทรกแซงผมก็จำเป็นที่ต้องออกมาพูดว่ามันไม่ใช่นะ
ครับ ครับ ครับ
หน้าที่การเปลี่ยนทีมชาติปรับทีมชาติเนี่ยหรือเปลี่ยนตัวนักเตะทีมชาติเป็นเรื่องของโค้ช
ครับ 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 โอเค ผบ.ออสมีความรู้สึกว่าเหมือนซิโก้เนี่ยจับเอานักฟุตบอลเป็นโล่มนุษย์
ใช่ครับ
ป้องกันตัวเอง
ใช่ครับ
จับเป็นตัวประกัน
ใช่ครับ
เอาละพอเข้าใจก็ต้องเรียกมาชี้แจงเรียกมาเคลียร์กันต้องล้างใจกันแต่การที่วันนั้นเช้าวันศุกร์นะครับผบ.ออสบอกว่าวันที่สิบเมษายนจะรู้ว่านายกสมาคมจะตัดสินใจอย่างไรเรื่องโค้ชทีมชาติมันเหมือนไล่กันนี่
ใช่ ใช่ครับ ครับ
หรือเปล่า
วันนั้นนะครับ ผม เจอน้องๆผู้สื่อข่าวน้องๆผู้สื่อข่าวก็มาถามคำถามผมว่า จะได้มีการคุยกับซิโก้ไหมผมบอกก็รออยู่
ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนนิยม พูดคุยก่อนตัดสินใจ
ครับ
ไม่ใช่ ไม่พอใจไม่ฟังเหตุผลใช้อำนาจหรือรู้แก่อำนาจ
อืมอืม
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวคงได้คุยกัน
ครับ
คุยกันแล้วก็จะตัดสินใจ ผู้สื่อข่าวถามผมว่า ผลการแข่งขันเนี่ย พอใจไหมและจะทำอย่างไรต่อไปผมก็บอกว่า ถ้าถามว่าผมว่าพอใจไหมกับผลการแข่งขันเจ็ดนัดที่ผ่านมาและโดยเฉพาะนัด
สองนัดสุดท้าย
ซาอุ กับญี่ปุ่นไม่พอใจ
ผมอาย
สิ่งที่ผมพูดว่าผมอายเนี่ย
อืม
ถ้า เอาข้อความทั้งหมดมาตัดต่อเนี่ย ผม
อือหือ
ผมหมายความว่าถ้า
ครับ
ผมอยู่ในตำแหน่งนายกสมาคมอีกสามปีเนี่ย
ครับ
แล้วเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่นำไปสู่การพัฒนาหรือมันไม่สามารถที่จะทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยไปเป็น
ครับ ครับ อืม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 
แถวหน้าของเอเชียไม่ไปฟุตบอลโลกได้
ครับ
ผมคิดว่าผมอับอาย
โอเค ครับ
ที่จะอยู่ตรงนี้
โอเค
ถ้าผมเข้ามาแล้วไม่สร้างหรือไม่พัฒนา
ครับ ครับ
หรือไม่ทำในสิ่งที่อาสาเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกว่าผมลาออกดีกว่า
โอเค โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจที่นี่นี่ผบ.ครับไอ้การที่หลุดหลุดปากคำว่าสิบเมษาจะรู้ว่านายกสมาคมจะตัดสินใจอย่างไรเรื่องโค้ชมันเป็นประโยคมันเป็นชนวนสุดท้ายที่ทำให้ซิโก้เขาลาออกหรือเปล่าที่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 คิด
ครับครับ เอ่อที่ผมพูดว่าสิบเมษาเนี่ยเพราะผมเห็นว่า
ที่มองนะฮะ ครับ
จากนี้ต่อไปเนี่ย เราจะมีแมตช์การแข่งขันของทีมชาติเพราะฉะนั้นการจะเตรียมทีมหรือการจะมีโค้ชคนนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นอีกคนเนี่ยมันต้องทำในระยะเวลา
ครับ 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 ต้องตัดสินใจก่อนสงกรานต์
ที่เหมาะที่ควรครับ และในขณะเดียวกัน ช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วง หยุดยาวนะครับถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาหรือสร้างคำถามมาโดยตลอด
ครับครับครับ อือฮึโอเค ครับ ครับครับ
และผมเองเนี่ยก็คิดว่า มัน เป็นเวลาที่เหมาะที่ควร
โอเค
นะครับเมื่อน้องๆผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วจะตัดสินใจเมื่อไหร่ผมก็ต้องฟันธงลงไปว่า
โอเค
ก่อนสิบเมษารู้เรื่องแน่ครับ
โอเค รู้เรื่องแน่ว่าจะเอาอย่างไรกับโค้ชซิโก้
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็จบ
ครับ
โค้ชคนใหม่จะได้มีเวลาเตรียมทีมเพราะนัด
ครับ
แมตช์ต่อไปก็คือแมตช์อุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานก็คือมิถุนายน
ครับ
ถูกไหมครับอ่ะโอเค
ใช่ครับ ฮะ
เอาละครับผบ.บอกว่า สมาคมก็รับผิดชอบเรื่องอำนวยความสะดวกทั้งหมดนะครับ
ครับ
ผลแพ้ชนะในสนามเป็นเรื่องของโค้ช
ครับ
แต่นับจากนี้ไปเมื่อไม่มีโค้ชซิโก้แม้จะมีโค้ชคนใหม่เข้ามาผลแพ้ชนะในสนามเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของนายกโดยปริยายและหนีไม่พ้นในช่วงหน้าผมจะถามว่าจะรับผิดชอบไหวไหมจะเอาใครมาช่วยรับผิดชอบเดี๋ยวในช่วงหน้านะ
ครับ
เอา พักสักครู่ครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเผชิญหน้า สนทนากับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงกันต่อเราค้างประเด็นกันตรงนี้ ก่อนที่ซิโก้จะลาออก ซิโก้ต้องรับผิดชอบผลแพ้ชนะในสนามแต่หลังจากซิโก้ลาออก ผบ.ออสของกระผมต้องรับผิดชอบผลแพ้ชนะในสนามแม้จะได้โค้ชคนใหม่มาก็ตามนี่คือวิธีการเมืองผสมกับเรื่องกีฬาหนีไม่พ้น
ครับ
สนทนากับผบ.กันต่อผบ.เห็นด้วยไหมครับหลังจากนี้ผลแพ้ชนะอยู่ที่นายกสมาคม มันเป็นวิธีการเมืองผสมกับเรื่องกีฬา หนีไม่พ้นแม้มีโค้ชคนใหม่เข้ามารองรับก็ตามมันนะครับหนักใจไหมฮะ
ผมไม่หนักใจนะครับ
ไม่หนักใจ
ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า
ครับ
หน้าที่ ของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ครับ
คือกินอยู่หลับนอนเดินทาง <laughs> ผมผลแข่งขันในสนาม ผมไม่รับผิดชอบ
อ่าฮะ
เอ่อบางกระแสหรือแฟนบอลเนี่ยบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยผมต้องรับผิดชอบ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ
อือฮึ
ผมยังไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าคุณเกียรติศักดิ์เนี่ย
จะลาออก
จะลาออกเพราะฉะนั้นผมก็
ครับ
ไม่ได้คิดว่าจะ ต้องไปรับผิดชอบตรงนั้นแต่ คราวนี้เนี่ย การตัดสินใจหรือการเลือกโค้ชที่มาทำหน้าที่ แทนคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับสามแมตช์ที่เหลือเนี่ยไม่มีความหมายแล้ว
มันตกรอบชัดเจน
ครับ ถึงชนะสามแมตช์ได้เก้าคะแนนบวกกับของเก่าอีกคะแนนเป็นสิบคะแนนมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่สิ่งที่
ครับ
จะเกิดขึ้น คือ ผมเลือกใครมาเป็นโค้ชเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นคือ ผู้เล่น
ครับ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ วิธีการเล่นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แท็กติกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่โค้ชคนใหม่นำมาใช้มันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ มีผู้รู้บอกผมว่านี่คือสิ่งที่ผมกำลังสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นอิรัก ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ อี หรือออสเตรเลียที่เหลือสามแมตช์
สามนัดสุดท้าย
ครับเพราะเขา
บอลโลกรอบคัดเลือก
จับทางเรายังไม่ได้หลายคนบอกว่าถ้าโค้ชยังเป็นเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอยู่เนี่ยสบายรู้หมด โกชื่ออะไรแบ็กซ้ายชื่ออะไรแบ็กขวาชื่ออะไรศูนย์หน้าชื่ออะไรกองกลางชื่ออะไรเพราะฉะนั้น
โอ้โอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องคิด
ผบ
หรือไม่ต้องไปวางแผนนี่คือคนที่เขารู้เขาบอกผม
ไม่ไม่ไม่ผบผบ ยิ่งฟังผบพูดอย่างนี้ผมเป็นซิโก้ผมรีบลาออกเลย ลาออกก่อนสามสิบเอ็ดมีนาด้วยซ้ำไป่
เอ อเหตุการณ์วันที่คุณ
แหมรู้สึกว่าให้ราคาผมน้อยจัง
เหตุการณ์ที่คุณซิโก้ลาออกวันนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเกิดจากความที่คุณซิโก้เข้าใจผิด
อืม
แล้วก็ ไปเอาเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงมาประกอบการตัดสินใจ
เช่น
ในวันนั้นเนี่ย ผมมีการคุยกับคุณวิทยา ตอนเย็น
โค้ชเฮง
ครับเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านไปโดยที่บอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับโอเค
นะครับ ปรากฏว่ามีข่าวไปปรากฏ ในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า โดยสื่อสำนักหนึ่งนะครับว่า
ครับ
สมาคมปลดซิโก้
จะเอาโค้ชโย่งมาทำหน้าที่ชั่วคราว
ไม่ใช่ครับแค่ว่าขึ้นว่าสมาคมตัดสินใจปลดซิโก้
ซิโก้จึงประกาศชิงลาออกก่อนเลย
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงผมคิดว่าไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ
ซิโก้ลาออก
ก็ มี ข่าวปรากฏใน ในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าใน ไอ จี ของคุณเกียรติศักดิ์ว่า ขอยุติบทบาท
งั้นผมลาออกโอเคเข้าใจเข้าใจ
ครับ ผมว่ามันเกิดการเข้าใจผิดฮะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันย้อนไปได้แล้ว
ครับ
วันนี้ความเครียดลงที่ตัว นายกสมาคม
ครับ
วันนี้วันที่สามเมษายนแล้วนะฮะ
ครับ
ได้ตัวโค้ชคนใหม่แล้วหรือยัง
ขณะนี้นะครับเรียนตรงๆว่ามีโค้ชหรือ ผู้ที่เสนอตัวเข้ามาทำหน้าที่ โค้ชผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าคน มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับซึ่งเราก็เวลคัมรับไว้ทั้งหมดนะครับทุกคนส่งโปรไฟล์เราก็จะบอกว่าคุณมีเงื่อนไขหรือความต้องการอะไรคุณเสนอประกอบมาด้วยเพื่อที่จะให้เราตัดสินใจได้นะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ทั้งคนไทยท
ครับ
ี่อยากทำหน้าที่นี้ทั้งชาวต่างชาติที่
ครับ
อยากทำหน้าที่นี้นะครับเรียนคุณดนัยว่าถ้า
ครับ
ถ้าผมเลือกได้
ครับ
หรือสเปคส่วนตัวหรือในใจผมเนี่ย ผมอยากได้โค้ชซึ่งเคยมีประสบการณ์พาทีมฟุตบอลทีมชาติ ใดทีมชาติหนึ่งไปถึงรอบสุดท้ายของบอลโลกมาแล้ว
ยี่สิบคนที่มาเสนอตัวมีไหม
มีหลายคนนะครับมีให้เลือกทั้งไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกาใต้หรือ ญี่ปุ่น
เอากันอย่างนี้ครับเอากันอย่างนี้ครับใครฮะที่หมายตาไว้
และก็คนไทยครับ ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็น โค้ชที่เคยพา หรือมีประสบการณ์เคยพาทีมชาติ ของชาติใดชาติหนึ่งไปฟุตบอลโลกมาแล้วผมชอบผมอยากจะได้แต่ต้องเรียนคุณดนัยและก็แฟน
ฮ่าฮ่า
ฟุตบอลด้วยนะครับว่า
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข
เงื่อนไขหรือความลงตัวเนี่ย
รับกันได้ไหม ครับ
มันพอดีไหมอย่างเช่น
โอเค
ผมอยากได้โค้ชคนนี้ แต่เขามี ภาระหรือมี ข้อสัญญากับ
ครับ
หน้าที่การงานเขาที่ทำอยู่หรืออยากได้คนนั้น
ครับ
เขาว่างอยู่แต่เรามีเงินจ้างไหมเหมือนกับที่ผมเปรียบว่า
โอเค โอเค
อยากนั่งรถเบนซ์แต่ไม่มีตังค์ก็ต้องนั่งแท็กซี่หรือรถเมล์ไปก่อนนะครับอันนี้ต้องยอมรับ
โอเค ก็เช่ารถเบนซ์ก็ได้
อะไรนะครับ
ก็เช่าใช้ไปก่อนก็ได้
ก็ก็ก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
เอากันอย่างนี้ชักเหนื่อยใครฮะ
ณเวลานี้ เรียนคุณดนัยด้วยความสัตย์จริงนะครับ
ครับ
ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร
จนกระทั่งถึงวันที่สามเมษายนยังไม่ได้สรุป
ยังไม่ตัดสินใจครับ
เข้ารอบกี่คน เข้ารอบสุดท้ายที่เข้าตากรรมการกี่คน
ที่เราคุยกันนะครับ
อ่ะกี่คนอ่ะ
ก็มีสัก สามสี่ คนที่เราหมายตาไว้นะครับเป็น
อืม อืม
ผู้ที่เคยมีผลงานพา
มีญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่งใช่ไหมครับ
ฟุตบอลทีมชาติไทย เอ่อทีมชาติไปบอลโลกมาแล้วนะครับถ้าผมสนใจผมบอกตรงๆเลยมีญี่ปุ่นท่านหนึ่ง ที่
อยากได้ญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดักแย่ญี่ปุ่นเพราะโปรไฟล์เขาเคยพาทีมญี่ปุ่นไปบอลโลกสองครั้ง
อือหืออือหืออือหือ
อ่านะครับ อยากได้ทีมในยุโรป หรือทีมในอเมริกาใต้ที่เขาเคยพาทีมประเทศเขาไปฟุตบอลโลกมาแล้ว แต่เงื่อนไขเหล่านี้มันไม่สามารถจะพูดบอกว่าอยากได้เขา
เดี๋ยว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 
ต้องถามว่าเขาจะมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพบ
ครับ ครับ
ประเทศไทยมันเสียเวลาไม่ได้
ครับ
ผมเหลือหนึ่งนาที
ครับ
เอากันอย่างนี้ผบ
<laughs>
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ก็ไม่แน่ครับ
อย่าบอกว่าอดีตโค้ชบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ เขานินทากันทั้งประเทศเลยนะฮะ
ใครครับ
แม่ อย่าทำตาลอยสิผบเดี๋ยวผมตาลอยตามไปด้วย
มันมีหลายคนนะครับ <laughs> อดีตโค้ชบุรีรัมย์
อดีตโค้ชบุรีรัมย์ ที่ครั้งหนึ่งเคยจะยัดเข้ามาทำทีมช้างศึกอยู่พักหนึ่งอะ
อ๋อคุณมิสเตอร์กาม่า
ที่เคยเป็นประเด็นน่ะ ใช่ไหมหวังว่าไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ครับ
วันนี้ประกาศแล้วไม่ใช่
ครับ
ถ้าใช่เนี่ยเขาโห่กันทั้งประเทศถ้าใช่เนี่ยมันโห่กันทั้งประเทศเลยนะ
เพราะเขาว่า เพราะเพราะเพราะเขาไม่ได้เสนอตัวมา
อ๋อโอเคโอเคโอเคตกลงไม่บอกผมเลยฮะที่เข้ารอบสุดท้ายนี่ใคร
เขาไม่ได้เสนอตัวมา ผมผมยังไม่ได้ตัดสินใจคุณดนัยนี่จริงๆไม่ใช่พรรคพวกกันแล้วจะกักกักไว้ไม่มีไม่มีไม่มีกักถ้า
โอเคโอเคโอเคเข้าใจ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  ก็คือก็คือถ้าตัดสินใจก็เอาเลยใช่ไหมฮะ
ตัดสินใจบอกเลย ครับครับ
ให้มาทดลองทำทีมในไอ้สามแมตช์สุดท้ายของบอลโลกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
รวมถึงแมตช์อุ่นเครื่องอุซเบกิสถานมิถุนายนด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
จะตัดสินใจวันไหนฮะทันก่อนก่อนฉลองสงกรานต์ไหม
คือถ้าเรามีข้อมูลพร้อมนะครับการตัดสินใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าเราพร้อมทั้งข้อมูลพร้อมถึงศักยภาพของเราที่จะรับเขาได้นะครับแต่สามทีม
อืม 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 อืมหืม อืมหืม
สุดท้ายเอ้ยสามเกมสุดท้ายแล้วก็ที่อุซเบกิสถานเนี่ย
ไอ้สามคน สามเกมสุดท้ายครับครับ ครับ
ผลจะออกอย่างไรเนี่ย
รับได้
ผมผมรับได้แต่ผมอยากจะให้
เป็นการลองทีมลองโค้ช
เป็นการลองโค้ชลองทีม
ธงก็คือว่าต้องเปลี่ยนนักเตะต้องเปลี่ยนแท็กติกต้องเปลี่ยนรูปแบบ ต้องเห็นของใหม่ถูกหรือผิด สามสี่ แมตช์ที่เหลือก็ลองกันถูกไหมฮะ
อันนี้สุดแท้แต่โค้ชเลยนะครับโค้ชจะนำแท็กติกหรือรูปแบบใหม่ๆหรือจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือไม่ก็ตามเนี่ยอยู่แต่โค้ชแต่
โอเค โอเคโอเค โอเค
โค้ชเขาต้องพยายามทำให้ที่ดีที่สุดเพื่อสร้างผลงานเขาอันนี้เป็นเรื่อง
ครับ ครับ แต่สุดท้ายต่างชาติใช่ไหมสุดท้ายต่างชาติสุดท้ายต่างชาติ
จะเป็นต่างชาติหรือคนไทยก็แล้วแต่นะครับ
อือฮะ
ก็คิดว่า ต้องเป็นสิ่งที่มัน
โอเค
ลงตัวครับ
อืมอืมอั้นไว้เท่าไหร่คำถามสุดท้ายจริงๆตั้งใจถาม งบอั้นไว้เท่าไหร่ปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่อั้นไว้เท่าไหร่
ตรงนี้ไม่ไม่ได้ตั้ง งบประมาณไว้มันขึ้นอยู่ว่า เจรจาอย่างไรถ้าเราไปตั้งงบประมาณนะครับไปเข้าหูโค้ชเขารู้เลยว่ามีตังค์เท่านั้นเท่านี้เขาก็
โอเค
กดดันผมแย่สิ ผมก็ต้องบอกว่ามีเงินน้อยไว้ก่อนครับ
เอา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 ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับ
อ้าว โค้ชญี่ปุ่นอาจมีโอกาสแต่ฟังซุ้มเสียงยังไม่ยังไม่น่าจะใช่เท่าไหร่นะ อดีตโค้ช บุรีรัมย์ ถ้าเข้ารอบสุดท้ายโดนโหดทั้งประเทศแน่แต่ว่าผบ.ออสยืนยันว่าไม่ใช่ เอา ก็ไล่กันต่อไปจะเป็นใครนัยยะมันไม่สำคัญเท่าไหร่โดยวิถีฟุตบอลโดยวิถีการเมืองมันเลี่ยงกันไม่พ้นไม่ว่าจะเอาใครมาเป็นโค้ชแทนซิโก้แพ้ชนะในสนามผบ.ออสต้องรับด้วย จะปฏิเสธอย่างไรจะพยายามจัดการตัวเองอย่างไรเนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะ ขอให้โชคดีครับผบ.ออสครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ